ด้วยเหตุผลอย่างนี้ ไม่ใช่ตอบเอามัน คือสำหรับพี่แล้วเนี่ยคิดว่าความมั่นคงทางทหารยังเป็นความสำคัญอยู่ แต่ทุกวันนี้ก็มีคนที่เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจอยู่ประมาณแสนกว่าคน คราวนี้งบประมาณในการที่จะทำให้กองทัพนั้นจิ๋วแต่แจ๋วแล้วก็ทันสมัย ควรที่จะเอางบประมาณที่มันมีอยู่เนี่ยใช้กับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทำให้กองทัพเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใหญ่เทอะทะจนเกินไปเต็มไปด้วยสิทธิมนุษยชนใครอยากจะเป็นทหารมืออาชีพได้เป็น สามารถที่จะเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่มีทั้งสิทธิมนุษยชน แล้วก็มีความสามารถในการเลี้ยงดูครอบครัวของเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนั้น ยิ่งเรามีทหารเกณฑ์เยอะมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งมีงบประมาณในการ
พี่ทิมคะขอจับมือได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ